สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเทศบาลตำบลกันทรารมค่ะรวมกับสส.ศรีสะเกษเขต 2 สมาคมฝึกยิงปืนชั้นสูงเพื่อสังคมและกีฬาเมืองศรีสะเกษและกองบังคับการควบคุมหมวดสารวัตรทหารประจำพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมอบข้าวสารและไข่ไก่ให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ค่ะ เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2563 เวลา 11 นาฬิกาค่ะ ที่ศาลาวัดคำบอนอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนายอภิชาติชาญประดิษฐ์ นายกเทศมนตรีตำบลกันทรารม พร้อมด้วยนายสุรชาติชาญประดิษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขต 2 พรรคเพื่อไทย นายพันศักดิ์บุรกร นายกสมาคมฝึกยิงปืนชั้นสูงเพื่อสังคม และกีฬาเมืองศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่ทหารจากกองบังคับการควบคุมหมวดสารวัตรทหารประจำพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและคณะได้นำข้าวสารหอมมะลิเกรด 1 5 กิโลกรัมและไข่ไก่ 1 ถาดจำนวน 30 ฟองมามอบให้กับครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในเขตเทศบาลกันทรารมทั้งหมด 18 ชุมชนจำนวน 1,100 ครัวเรือนจากครัวเรือนทั้งหมดมี 2,000 ครัวเรือนแต่มีครอบครัวผู้มีฐานะดีและครอบครัวที่เป็นข้าราชการได้ขอสละสิทธิ์เพื่อให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงได้รับของแจกไปใช้ให้เกิดประโยชน์หลังจากนั้นนายอภิชาติชาญประดิษฐ์นายกเทศมนตรีตำบลกันทรารมพร้อมด้วยนายสุรชาติชาญประดิษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขต 2 พรรคเพื่อไทยนายพันศักดิ์บุรกรนายกสมาคมฝึกยิงปืนชั้นสูงเพื่อสังคมและกีฬาเมืองศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่ทหารจากกองบังคับการควบคุมหมวดสารวัตรทหารประจำพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและคณะได้เดินทางต่อไปที่ศาลาวัดกันทรารมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเพื่อมอบข้าวสารหอมมะลิเกรด 1 5 กิโลกรัมจำนวน 1 ถุงและไข่ไก่ 1 ถาดจำนวน 30 ฟองให้กับครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้แก่ประชาชนชาวอำเภอกันทรารมนายอภิชาติชาญประดิษฐ์นายกเทศมนตรีตำบลกันทรารมกล่าวค่ะว่า เนื่องจากประชาชนชาวบ้านของเราได้รับผลกระทบจากโรคไวรัสโควิด -19 และยังได้รับความเดือดร้อนกันไปทุกหนทุกแห่ง เทศบาลตำบลกันทรารมจึงได้นำข้าวสารและไข่ไก่มามอบ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งกลางคืนชาวบ้านที่มีวิถีชีวิตในการหากินกับการจับปูจับปลา หากบหาเขียดมาทำอาหารก็ทำไม่ได้ เพราะติดการห้ามออกนอกเคหสถานตามเวลาห้ามหรือเคอร์ฟิวคือช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นทุกวัน ทางเทศบาลตำบลกันทรารมจึงได้ร่วมกับสส.ศรีสะเกษเขต 2 สมาคมฝึกยิงปืนชั้นสูงเพื่อสังคมและกีฬาเมืองศรีสะเกษและกองบังคับการควบคุมหมวดสารวัตรทหาร ประจำพื้นที่ศรีสะเกษนำข้าวสาร 1 ถุง 5 กิโลกรัมและไข่ไก่ 1 ถาดจำนวน 30 ฟองมามอบให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่พี่น้องชาวบ้านของเราด้านนายสุรชาติชาญประดิษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขต 2 พรรคเพื่อไทย กล่าวค่ะว่านอกจากข้าวสารไข่ไก่ที่ได้นำมามอบในวันนี้แล้วก่อนหน้านี้ตนได้นำแอลกอฮอล์ 99% มอบให้กับโรงพยาบาลกันทรารมและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งในพื้นที่เขตรับผิดชอบ ช่วงนี้อยู่ในภาวะที่มีผลกระทบจากโรคไวรัสโควิด -19 อยากให้พี่น้องประชาชนได้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เนื่องจากเศรษฐกิจต่อไปข้างหน้านี้ก็คงจะทำให้พี่น้องได้รับความลำบาก เนื่องจากประชาชนหาเงินไม่ได้การค้าขายหลายอย่างต้องหยุดกิจการ ร้านตัดผมไม่เคยได้ปิดก็ต้องปิด ร้านอาหารก็ไม่ได้ขายการหาเงินก็ทำไม่ได้ จึงอยากให้พี่น้องใช้เงินอย่างระมัดระวังโดยในการแจกข้าวสารและไข่ไก่ในครั้งนี้ค่ะ ผู้มารับแจกข้าวสารได้ทำตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลและจังหวัดศรีสะเกษโดยเดินเข้าแถวห่างกัน 2 เมตร และสวมหน้ากากอนามัยทุกคนค่ะ